สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาบันทึกวิดีโอในรูปแบบการไลฟ์สดนะครับ ในแบบการไลฟ์สดเล่นเก็บคะแนนนะครับ ก็ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับทุกท่าน ลองเปลี่ยนรูปแบบการบันทึกวิดีโอดูนะครับ เราจะเล่นเก็บคะแนน 2 คู่หรือว่า 4 เกมนะครับ คู่หนึ่งก็มีอยู่ 2 เกม ที่เมนูคำว่าเล่นเลยนะครับ ส่วนช่วงตอนเย็นหรือว่าช่วงไหนที่เป็นการซ้อมกันก็จะเป็นอีกต่างหากนะครับ อันนี้เป็นการ ไลฟ์สด ในการที่เล่นเก็บคะแนนในทุกๆวันนะครับ ผมจะไม่ ตัดต่อวิดีโอพูดง่ายๆก็คือเผยแพร่ทั้งหน้าเลยนะครับ โอเค ไปกันเลยเล่นเลยนะครับ ตรง เมนูสีเหลืองๆนะครับ เล่นเก็บคะแนน พูดง่ายๆว่าตอนนี้แอดมินขี้เกียจตัดต่อแล้ว <laughs> ขี้เกียจไปตกแต่งวิดีโอครับ ก็คือเล่นไลฟ์สดแล้วก็ ปล่อยให้วิดีโอเล่นไปเลยนะครับ แอดมินจะไม่ซ้อมนะแอดมินเล่นเก็บคะแนนเสร็จ 4 เกมแอดมินก็จะ เสร็จสิ้นภารกิจไปนะทุกๆวันเดี๋ยวจะทำแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ แอดมินจะไม่เล่นกับจะไม่ซ้อมนะครับแอดมินจะไม่ซ้อมนะเล่นเก็บคะแนน 4 เกมเพื่อให้เป็นดูเป็นแนวทาง ใครมาดูที่หลังก็ดูย้อนหลังได้ครับผม โอเคเอาวันละ2คู่พอเหมาะๆไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะครับ โอเคคู่แข่งขึ้นมาเป็น มาตรฐานเต็มรูปนะครับเราก็ขึ้นไป ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมา กินออกข้างเหรอ เฮ้ยมาแปลกนะ <laughs> กินออกข้างนี้ไม่ดีนะจริงๆต้องกิน จริงๆแล้วต้องกินเข้ามาข้างในนะถึงจะดีนะครับ กินออกมาทางข้างมันก็เหมือนประมาณว่าเราเดิน24ไป20นั่นแหละ มันเป็นรูปแบบที่ผิดนะครับจริงๆต้องกินเข้ามาข้างในนะ ถ้าจะแพ้ก็คือแพ้เพราะไอ้กินออกข้างนี่แหละ ท่านนี้นะครับถ้าจะแพ้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าจะแพ้จริงไหม ขึ้นมานี่ แอดมินเล่นเก็บคะแนน4เกมแล้วก็จะ สิ้นสุดภารกิจเลยนะครับไม่ซ้อมนะครับไม่ซ้อมเนาะสำหรับผู้ที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้คิดว่าจะซ้อมด้วยแอดมินไม่ซ้อมนะครับ ส่วนช่วงซ้อมที่เล่นกันด้วยกันจะเป็นช่วงตอนเย็นนะครับ ช่วงกลางคืนเนาะอันนี้เป็น เล่นไลฟ์สดช่วงเช้าเลยนะครับ ไลฟ์สดเสร็จก็โบกมือลาเลยนะครับไม่ซ้อมนะครับ แอดมินแค่ขี้เกียจตัดต่อวิดีโอนะครับขี้เกียจเอาไปแต่งเอาไปตัดนู่นนี่นั่น ก็เลยว่ามันนึกขึ้นได้ว่าเราก็ไลฟ์สดได้นี่หว่า เราก็เลยเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเราก็มาไลฟ์สดได้ ไลฟ์สดเสร็จก็ปล่อยให้วิดีโอมัน ทำงานของมันไปเลยนะครับ แอดมินจะไม่ซ้อมนะครับมันไม่ซ้อมนะ ขึ้นไปครับ เดี๋ยวใครอยากซ้อมด้วยก็รอช่วงตอนเย็นนะครับ ใครที่ดูสดตอนนี้ก็ดูไปเลยคู่แข่งยอมแพ้นะครับ ยอมแพ้ไป คราวนี้แอดมินเดินก่อนบ้างนะครับ เดินมาแล้วทำท่าจะตัดหน้าไหมตัดเลย มานี่ ไปเลยครับ มานี่ก็ ต่อขึ้นมา มานี่ ต่อขึ้นมา มานี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่ ขึ้นมานี่ขึ้นคนนี้นี่ขึ้นแปลกๆเลย คนนี้ขึ้นมาแปลกๆนะ ขึ้นไป จะมาตัดหางเราจะมาตัดหางทางฝั่งนี้ ตัดหางเราตัดหางเรา ขึ้นนี่ นั่นไงตัดแล้ว ตัดแล้วด้วยนะครับผมตัดแล้วด้วย ขึ้นไป โอเค ตัดขึ้นมานะครับ มานี่ มานี่มานี่เอาไงดีเข้ากินสองเลย หนีสิครับรออะไรอยู่ <laughs> หนีเลยปิดเลยไม่ใช่หนีปิดพูดผิด พูดผิดพูดผิดไปแทรกขึ้นไปเผื่อได้ เข้าฮอตเขาไม่ให้เข้านะครับเขาต่อไว้ก่อน เขาต่อออกข้างงั้นเราก็ต้องเดิน ไปเข้าฮอตตัวนี้เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไปนี่ เข้าฮอตแล้วด้วย ไปนี่ มานี่ เข้ากินหนึ่งตัว หนีหนึ่งตัวกินหนึ่ง เอาละเขาจะเข้าฮอตสองแล้วงานนี้ เขาจะเข้าฮอตสองตัวแล้วมาแล้วไปแล้ว เฮ้ยแต่เรามี4 ต่อ 3นี่หว่า นับไปนับมาเรามี10เรามี4ตัวนะครับ นับไปนับมาเรามี4ตัว จับนี่ เอาแล้วครับ กินเลย ยึดสายกลาง เอาแล้วครับ งานนี้ยาวแน่ กระดานนี้ยาวแน่ครับ กระดานนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้ว มานี่ ไม่ใช่เล่นๆแล้วงานนี้ ไปนี่ กระดานนี้ไม่ใช่เล่นๆ เมื่อคืนก็ไลฟ์สดกันไปแล้วนะครับ สนุกสนานใครไปดู ใครอยากชมก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ เมื่อคืนก็ไลฟ์สดไปรอบหนึ่ง ไปดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับใครที่พลาดเมื่อคืนนี้ เอาละครับ มันไปไม่ได้ก็ต้องหยุดก่อน จับกิน หนีสิครับ ต่อไม่ได้นะ ต่อเราแพ้นะครับ จับกิน ไปแล้ว หลุดแล้วครับงานนี้ ไปไปมามาผมหลุดเข้าฮอตนั่นเนี่ย จับกิน ถอย ไม่ให้เขาจับเส้นกลางได้ คือความหมายคือเราจะไปเข้าฮอตตอนนี้ ถ้าผมได้เข้าฮอตอีกตัวหนึ่งเป็นเรื่องนะครับ ชนะแน่ เพราะว่าเราตัวเยอะกว่า อ้าว คู่แข่งยอมนะครับ คู่แข่งยอมเนื่องจากว่าไล่ไม่จน ไล่ไม่จน อีกคู่หนึ่งนะครับ แอดมินจะเล่นแค่2คู่นะ อีกคู่หนึ่ง ดูเป็นแนวทางสำหรับใครที่พลาดก็มาดูเป็นแนวทางแล้วกัน โอเคนะครับ เล่นอีกคู่หนึ่ง เอาวันละ2คู่นะครับ วันละนิดๆหน่อยๆ พอได้เป็น กระใส <laughs> พอได้เป็นกระใส วันละ2คู่เป็นแนวทาง ไม่เดินอะไรมากครับ เดินมาตรฐานสามเรียงนี่แหละ ใครอยากดูแนวทางมาตรฐานสามเรียงก็ดูไปเลยนะครับ แอดมินไม่ได้เล่นอะไร แผลงๆอยู่แล้วนะครับ โอ้ กองโจรด้วย กองโจรต้องมาทรงนี้ ต้องบี้ให้เขาเข้าโจรเร็วๆ ทำยังไงก็ได้ บี้ให้เขาอย่าไปนี่นะเขาจะเดิน11 16 3มา8 5มา9นะครับอย่าเดินไปนะให้มานี่ก่อนนะครับ ให้มานี่ก่อนให้มานี่ก่อน บอกทุกครั้งนะครับ บอกทุกครั้งเพื่อกันลืม กันลืมอันนี้ก็ตั้งต่อ30 25ยกขึ้นไปเลย เขาต้องหลบ93เราก็ต่อเข้าไปเลย ต่อพังหมากเข้าไปเลยนะครับ พังเข้าไปเลย ทีนี้มาลุ้นว่าเขาจะกินมาทางไหนถ้าเขากินมาทางนี้ก็เดินตัวนี้ มาทางนี้ก็ เดินตัวนี้นะครับ <coughs> อันนี้ก็ได้แนวทางแล้วนี่มาตรฐานพบ กองโจร5แต้มไปนี่3มา8ไม่ได้ก็ต้องเดิน10มา15พอเดิน3มา8ไม่ได้นะครับ พอเดิน10มา15ก็จะเจอเหวี่ยง เหวี่ยง27 24ก็ได้ นะครับ เหวี่ยง27 24ก็จะเข้าล็อกเราพอดี เราก็กินมาทางนี้นะครับ เขากิน1เรากิน2นะครับเจอเหวี่ยง สูตรนี้มันเป็นอะไรที่ลงตัวเป๊ะ พอดีเลยนะครับ มานี่ก็ ดักหน้าตัวนี้ก่อน มานี่ก็ ต่อไว้ให้เขาเข้าฮอตไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราขวางทางไว้แล้วรอค่าฮอต เขาก็จะไม่เข้า พอเขาไม่เข้าเราก็มายึดนี่ เราก็มายึดไว้ นั่นแหละครับเรียบร้อยนะครับกระดานนี้ง่ายๆนะครับ เอาไปเล่นได้เลยครับแนวทางตัวนี้เอาไปเล่นได้เลย วิธีรับกองโจร5แต้มนะครับ หรือว่ากองโจรเจ้าเก่านะครับ <coughs> อย่าเดินผิดก็พอนะครับ ขึ้นไป มาตรฐานแล้วก็สามเรียงไปธรรมดาเนี่ยนะครับ เขาไม่ต่อแล้วก็หนุน center ก่อน ถ้าเขาต่อมาก็เป็น2มา6เดิน2มา6ได้เลย ยังไงก็ไม่ติดรูปแพ้นะครับ ภูเก็ตถ้าภูเก็ตต้องเดิน8 12นะอย่าต่อถ้าต่อแพ้นะครับถ้าภูเก็ตต้องเดิน8 12ก่อน อย่าไปต่อนะต่อนี้แพ้เขาเลยนะครับ ห้ามต่อ ถ้าเขาเดิน31 27ห้ามต่อตัวนี้ก็ขึ้นมานี่ เราต้องหาเสมอนะครับเพราะว่าภูเก็ตเป็นแต้มที่เล่นยากนะครับ ต้องหาเสมอภูเก็ตก่อน ต้องหาเสมอหาเสมอ โอเคเขา คราวนี้ ขึ้นนี่ เขาเล่นแผงๆเหมือนกันแล้วว่างานนี้ <laughs> เขาเล่นแปลกๆนะครับเขาไม่ขึ้น24 20มานี่ กระดานสุดท้ายแล้วนะครับแอดมินเล่นแค่นี้นะ ไม่มีซ้อมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับต้องขออภัย ผู้ที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ณเวลานี้นะครับแอดมิน เปลี่ยนแปลงวิธีการบันทึกวิดีโอ ลงช่อง คัมภีร์หมากฮอตนะครับก็คือจากที่เคยบันทึกแล้วไปตัดต่อไปนู่นนี่นั่น เกียรติล่ำไรนะครับไลฟ์สดไปเลยแล้วก็ทิ้งวิดีโอไว้เลยดีกว่าก็เลยคิดอย่างนี้ครับ ไลฟ์สดวันละ2คู่ ให้ชมไปนะครับ ชมไปครับผม ง่ายๆเลยไม่ต้องไปตัดต่อยากนะครับ เข้ากิน แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ส่งผลดีกับช่องของแอดมินนะ จริงๆแล้ว การประมาณรายได้ไลฟ์สดจะ รายได้ได้น้อยกว่าการที่เราบันทึกวิดีโอมาแล้ว มาตกแต่งแล้วค่อยเอามาลงอันนั้นเขาประมาณการรายได้ ให้มากกว่านะครับเหรียญวิ่งดีกว่านะครับในการรับชมต่อครั้งนะครับ ไลฟ์สดจะเหรียญวิ่ง ไม่เท่ากันนะครับ แต่แอดมินก็ เหนื่อยมันหลายทาง <laughs> ทั้งช่องสีฟ้าทั้งช่องสีแดง ไม่ไหวครับไม่มีเวลาช่วงนี้ ไม่มีเวลาเลยก็เลยจะอาศัยแบบนี้เอาง่ายๆโอเคครับ แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านได้แนวทางที่ดีครับผมขอบคุณครับ